ลูกรัก เคยมีสักครั้งไหม ที่ลูกรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยก รู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด สวัสดีลูกๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง ธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี ลูกรัก วันนี้แม่ชีจะพาพวกเรามาทำความเข้าใจกับความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน และทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตมนุษย์ นั่นคือ ความโดดเดี่ยว หรือที่ภาษาธรรมะเรียกว่า วิเวก ซึ่งหมายถึงความสงัด ความสงบ และการปลีกตัวออกจากสิ่งรบกวนภายนอก แม่ชีรู้ดีว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยการเชื่อมต่ออย่างไม่หยุดหย่อนนี้ การรู้สึกโดดเดี่ยวอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัว และทำให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา แต่แม่ชีอยากให้ลูกมองความรู้สึกนี้ใหม่ทั้งหมด เพราะแท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ทรงชี้ชัดว่า ความโดดเดี่ยวที่แท้จริงนั้น เป็นเครื่องหมายของผู้มีบุญบารมี ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า ความเหงากับความโดดเดี่ยวอย่างมีปัญญานั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความเหงาคือความรู้สึกขาดแคลน ต้องการผู้อื่นมาเติมเต็ม เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนและสิ่งภายนอก เป็นความรู้สึกที่เจ็บปวด และเป็นทุกข์ แต่ความโดดเดี่ยวที่แม่ชีกำลังจะพูดถึงนี้ คือการเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ด้วยความสงบและเป็นสุข เป็นการใช้เวลาอันมีค่าเพื่อทบทวนจิตใจ และแสวงหาความจริงอันเป็นรากฐานแห่งความสุขที่ยั่งยืน พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงวิเวก ไว้ถึง 3 ระดับ ซึ่งเป็นบันไดแห่งการหลุดพ้นที่ลูกๆทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้
ระดับที่ 1 กายวิเวก หรือสงัดกาย กายวิเวกคือการปลีกตัวออกจากความวุ่นวายทางกายภาพ ลูกไม่จำเป็นต้องหนีเข้าป่า หรือไปบวชเป็นพระทันที แต่หมายถึงการสร้างพื้นที่สงบให้กับตัวเองในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นมุมเล็กๆในบ้าน ห้องพระ หรือแม้แต่การเดินจงกรมในสวนสาธารณะที่เงียบสงบ การสงัดกายนี้ไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่คือการลดสิ่งเร้าที่จะดึงจิตใจลูกออกไปสู่ภายนอก เมื่อกายสงัดแล้ว จิตก็จะเริ่มมีพื้นที่หายใจ ลูกจะเริ่มเห็นว่ากิจกรรมทางสังคมมากมายที่เราเข้าร่วมนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้เติมเต็มความสุขที่แท้จริง แต่เป็นเพียงการกลบเกลื่อนความว่างเปล่าชั่วคราวเท่านั้น สัญญาณแรกแห่งบุญใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดก็คือ การไม่ชอบการเข้าสังคมที่ไม่จำเป็น ลูกจะเริ่มรู้สึกว่าการสนทนาที่ตื้นเขิน การนินทาว่าร้าย หรือการสังสรรค์ที่ไร้แก่นสารนั้นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย ลูกจะเริ่มเห็นว่าเวลาที่เสียไปกับการเข้าสังคมเหล่านั้น สามารถนำมาใช้เพื่อพัฒนาจิตใจของตัวเองได้ดีกว่า นี่ไม่ใช่ความหยิ่งยโส แต่เป็นการเติบโตทางปัญญา ที่ทำให้ลูกเริ่มเลือกที่จะอยู่กับความจริงมากกว่าความมายา ระดับที่สอง จิตตวิเวก หรือความสงัดจากกิเลสและอารมณ์ต่างๆ นี่คือหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ลูกรัก แม้ลูกจะนั่งอยู่คนเดียวในห้องที่เงียบสงัด แต่ถ้าในใจลูกยังเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความกังวลถึงอนาคต ความเสียใจในอดีต หรือความอยากได้ใคร่มีนั้น ก็ยังไม่เรียกว่าวิเวกที่แท้จริง จิตตวิเวกคือการปล่อยวางความคิดที่ปรุงแต่งทั้งหลาย ให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง สัญญาณที่สองและที่สามจะปรากฏชัดในขั้นนี้ สัญญาณที่สองคือ การมีความสุขกับการอยู่คนเดียว ลูกจะพบว่าการอยู่กับตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่น่าอภิรมย์อย่างยิ่ง ลูกสามารถใช้เวลาเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ใคร่ครวญในหลักธรรม และเจริญสติได้อย่างเต็มที่ ลูกจะเริ่มพึ่งพาความสุขจากภายใน ไม่ใช่จากคำชมหรือการยอมรับจากภายนอก และสัญญาณที่สามคือ การแสวงหาความจริงอันลึกซึ้ง ลูกจะเริ่มสนใจในธรรมะ ปรัชญา และคำสอนที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกจะเริ่มอ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะ และปฏิบัติธรรมด้วยความกระหาย นี่คือเครื่องหมายที่ชัดเจนว่า เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาในตัวลูกกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง
ระดับที่ 3 อุปธิวิเวก สงัดจากกิเลส นี่คือวิเวกระดับสูงสุด เป็นความสงัดจากอุปธิ หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เป็นความสงัดที่เกิดขึ้นเมื่อลูกได้บรรลุธรรมขั้นสูงแล้ว เป็นความสงัดที่แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก แต่จิตใจก็ยังคงสงบและไม่หวั่นไหว นี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรม สัญญาณที่ 4 และ 5 เป็นผลพวงของการก้าวเข้าสู่วิเวกในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น สัญญาณที่ 4 คือการไม่ใส่ใจคำวิจารณ์ ลูกจะเริ่มเห็นว่าคำชมหรือนินทาของผู้อื่นนั้น เป็นเพียงเสียงสะท้อนจากความคิดของพวกเขา ไม่ใช่ความจริงเกี่ยวกับตัวลูก ลูกจะเข้าใจว่า คุณค่าของลูกไม่ได้อยู่ที่สายตาของคนอื่น แต่มาจากความบริสุทธิ์ของจิตใจที่ลูกได้เพียรพยายามสร้างขึ้นมา และสัญญาณที่ 5 คือการรู้สึกแปลกแยกจากสังคมแต่สงบภายใน ลูกจะรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกกระแสหลักของโลก ที่หมุนไปตามกิเลส แต่ในขณะเดียวกัน ลูกจะรู้สึกถึงความสงบเย็นที่แผ่ซ่านมาจากภายใน นี่คือความรู้สึกที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเคยประสบมาแล้ว เป็นความรู้สึกที่บอกว่า ลูกกำลังเดินสวนทางกับโลก แต่กำลังเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้น ลูกรัก แม่ชีอยากให้ลูกจดจำไว้ว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ความผิด แต่เป็นโอกาสทองที่ธรรมชาติมอบให้ลูกได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง จงใช้ความโดดเดี่ยวนี้เป็นห้องปฏิบัติธรรมส่วนตัว เป็นพื้นที่ที่ลูกจะได้ฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง ให้ลูกได้เห็นความจริงว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มีคนรักมากมาย ไม่ได้อยู่ที่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ความสุขที่แท้จริงนั้น ซ่อนอยู่ภายในตัวลูกเอง รอให้ลูกค้นพบผ่านการเจริญสติและวิเวกนี้ จงอย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะเมื่อลูกอยู่คนเดียวอย่างมีสติ ลูกจะพบว่า ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวเลย แต่ลูกกำลังอยู่กับความจริง กำลังอยู่กับธรรมะ และกำลังอยู่กับบุญบารมีที่ลูกได้สั่งสมมาอย่างยาวนาน ลูกรัก การที่เราเข้าใจหลักการของวิเวกทั้ง 3 ระดับแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แม่ชีรู้ว่าลูกๆส่วนใหญ่ยังต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัว และไม่สามารถปลีกตัวไปอยู่ป่าได้ แต่ลูกสามารถสร้างวิเวกจำลองขึ้นมาในทุกขณะจิตได้ การฝึกกายวิเวก สงัดกายในโลกที่วุ่นวาย ลูกสามารถเริ่มต้นด้วยการกำหนดเวลาแห่งความสงบในแต่ละวัน อาจจะเป็น 15 นาทีหลังตื่นนอน หรือ 30 นาทีก่อนเข้านอน ในช่วงเวลานี้ ลูกต้องปิดโทรศัพท์มือถือ ปิดการแจ้งเตือน และปิดประตูห้องให้สนิท นี่คือการสร้างอาณาเขตแห่งความสงบที่ไม่มีใครสามารถรุกล้ำได้ ในช่วงเวลานี้ ลูกอาจจะเลือกทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความสงบ เช่น การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม หรือการอ่านหนังสือธรรมะอย่างช้าๆ การทำเช่นนี้ทุกวันจะช่วยให้จิตของลูกคุ้นเคยกับความสงบ และเริ่มที่จะปฏิเสธความวุ่นวายภายนอกโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ การเลือกที่จะไม่เข้าร่วมการสนทนาที่ไร้สาระในที่ทำงาน หรือการหลีกเลี่ยงการเสพข่าวสารที่กระตุ้นอารมณ์ ก็ถือเป็นกายวิเวกอย่างหนึ่ง ลูกจะพบว่าเมื่อลูกลดการรับข้อมูลที่ไม่จำเป็นลง จิตของลูกจะมีพลังงานเหลือเฟือ ที่จะใช้ในการสร้างสรรค์และพัฒนาตนเอง
การฝึกจิตตวิเวก สงัดใจ ด้วยอานาปานสติ หัวใจของสงัดใจคือการมีสติ ลูกรัก เมื่อลูกนั่งอยู่คนเดียวแล้ว ความคิดต่างๆ จะเริ่มถาโถมเข้ามาในจิตใจของลูกอย่างไม่หยุดหย่อน นี่คือเสียงรบกวนภายในที่อันตรายกว่าเสียงรบกวนภายนอกเสียอีก วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับความคิดเหล่านี้คือ อานาปานสติ หรือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ลูกจงใช้ลมหายใจเป็นสมอที่ยึดจิตใจลูกไว้กับปัจจุบัน เมื่อลูกหายใจเข้า ลูกก็รู้ว่าหายใจเข้า เมื่อลูกหายใจออก ลูกก็รู้ว่าหายใจออก ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจ ไม่ต้องไปตัดสินความคิดที่เกิดขึ้น เพียงแค่เฝ้าดูความคิดเหล่านั้นเหมือนกับก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เมื่อลูกทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ลูกจะพบว่าความคิดเหล่านั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลง และจางหายไปเอง นี่คือการฝึกให้จิตของลูกสงัดจากกิเลสที่ปรุงแต่ง
การฝึกอุปธิวิเวก สงัดจากกิเลส ผ่านการพิจารณาธรรม อุปธิวิเวกนั้นเป็นผลจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แต่ลูกสามารถเร่งการเกิดของมันได้ ด้วยการพิจารณาธรรมอยู่เสมอ ลูกจงพิจารณาถึงไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อลูกรู้สึกว่าตัวเองกำลังยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง จงถามตัวเองว่า สิ่งนี้เที่ยงแท้หรือไม่ สิ่งนี้เป็นของเราอย่างแท้จริงหรือไม่ การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยให้ลูกคลายความยึดมั่นถือมั่นลงทีละน้อย เมื่อความยึดมั่นถือมั่นลดลง กิเลสก็จะไม่มีที่เกาะเกี่ยว และจิตของลูกก็จะเข้าใกล้อุปธิวิเวกมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกรัก ความโดดเดี่ยวที่ลูกรู้สึกนั้น แท้จริงแล้วคือเสียงเรียกจากภายใน ที่ต้องการให้ลูกกลับบ้าน กลับมาสู่ความสงบและความจริงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของลูกเอง
จงอย่ากลัวที่จะเดินบนเส้นทางนี้ เพราะเส้นทางนี้คือ เส้นทางของผู้มีบุญ ที่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายได้เดินนำหน้าลูกไปแล้ว จงภูมิใจในความโดดเดี่ยวของลูก และใช้มันเป็นพลังในการสร้างบุญบารมีให้ยิ่งใหญ่ต่อไป วิเวก เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกและทรงสรรเสริญ ลูกรัก แม่ชีอยากให้ลูกได้เห็นถึงความสำคัญของวิเวก ผ่านการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้าเอง พระองค์ทรงเป็นเจ้าชายที่เพียบพร้อมด้วยทุกสิ่งในโลก แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะปลีกวิเวกออกจากความสุขทางโลก เพื่อแสวงหาความจริงอันสูงสุด การที่พระองค์ทรงตัดสินใจออกผนวชและบำเพ็ญเพียรอยู่ตามลำพังในป่า เป็นการแสดงให้เห็นถึงอานุภาพของกายวิเวก ที่นำไปสู่การตรัสรู้ ในพระไตรปิฎกมีหลายครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการอยู่คนเดียวอย่างมีสติ พระองค์ทรงตรัสว่า การอยู่ผู้เดียวเป็นความสุขอย่างยิ่งของผู้ยินดีในความสงัด นี่ไม่ใช่การอยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครคบ แต่เป็นการอยู่คนเดียวเพราะเลือกที่จะคบกับธรรมะ การฝึกอุปธิวิเวก สงัดจากกิเลส ผ่านการพิจารณาธรรม อุปธิวิเวกนั้นเป็นผลจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แต่ลูกสามารถเร่งการเกิดของมันได้ ด้วยการพิจารณาธรรมอยู่เสมอ ลูกจงพิจารณาถึงไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อลูกรู้สึกว่าตัวเองกำลังยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง จงถามตัวเองว่า สิ่งนี้เที่ยงแท้หรือไม่ สิ่งนี้เป็นของเราอย่างแท้จริงหรือไม่ การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยให้ลูกคลายความยึดมั่นถือมั่นลงทีละน้อย เมื่อความยึดมั่นถือมั่นลดลง กิเลสก็จะไม่มีที่เกาะเกี่ยว และจิตของลูกก็จะเข้าใกล้อุปธิวิเวกมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกรัก ความโดดเดี่ยวที่ลูกรู้สึกนั้น แท้จริงแล้วคือเสียงเรียกจากภายใน ที่ต้องการให้ลูกกลับบ้าน กลับมาสู่ความสงบและความจริงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของลูกเอง จงอย่ากลัวที่จะเดินบนเส้นทางนี้ เพราะเส้นทางนี้คือ เส้นทางของผู้มีบุญ ที่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายได้เดินนำหน้าลูกไปแล้ว จงภูมิใจในความโดดเดี่ยวของลูก และใช้มันเป็นพลังในการสร้างบุญบารมีให้ยิ่งใหญ่ต่อไป วิเวก เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกและทรงสรรเสริญ ลูกรัก แม่ชีอยากให้ลูกได้เห็นถึงความสำคัญของวิเวก ผ่านการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้าเอง พระองค์ทรงเป็นเจ้าชายที่เพียบพร้อมด้วยทุกสิ่งในโลก แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะปลีกวิเวกออกจากความสุขทางโลก เพื่อแสวงหาความจริงอันสูงสุด การที่พระองค์ทรงตัดสินใจออกผนวชและบำเพ็ญเพียรอยู่ตามลำพังในป่า เป็นการแสดงให้เห็นถึงอานุภาพของกายวิเวก ที่นำไปสู่การตรัสรู้ ในพระไตรปิฎกมีหลายครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการอยู่คนเดียวอย่างมีสติ พระองค์ทรงตรัสว่า การอยู่ผู้เดียวเป็นความสุขอย่างยิ่งของผู้ยินดีในความสงัด นี่ไม่ใช่การอยู่คนเดียวเพราะไม่มีใครคบ แต่เป็นการอยู่คนเดียวเพราะเลือกที่จะคบกับธรรมะ
การแยกแยะระหว่างความเหงา โลกิยะ กับวิเวก โลกุตตระ ลูกต้องเข้าใจว่า ความเหงานั้นเป็นโลกียธรรม เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยภายนอก เมื่อลูกมีเพื่อน ลูกก็หายเหงา เมื่อลูกไม่มีเพื่อน ลูกก็เหงา แต่วิเวกนั้นเป็นโลกุตตรธรรม เป็นสภาวะที่อยู่เหนือความรู้สึกเหงาหรือไม่เหงา เป็นความสงบที่เกิดขึ้นจากการดับเหตุแห่งทุกข์ภายในจิตใจ ความเหงาทำให้ลูกแสวงหาการเติมเต็มจากภายนอก เช่น การติดโซเชียลมีเดีย การดูหนังฟังเพลงอย่างไม่หยุดหย่อน หรือการแสวงหาความรักจากผู้อื่น แต่วิเวกนั้นทำให้ลูกกลับมาสู่ภายใน ทำให้ลูกเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ต้องไปแสวงหาจากที่ไหนเลย มันอยู่ที่ความสงบของจิตที่ไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลส วิเวกในฐานะการเตรียมตัวเพื่อความตาย ลูกรัก ความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้นคือความตาย ในวาระสุดท้ายของชีวิต ลูกจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวที่แท้จริง ลูกจะไม่สามารถพาใครไปด้วยได้ ไม่สามารถพาข้าวของเงินทองไปด้วยได้ ลูกจะต้องอยู่คนเดียวกับจิตสุดท้ายของลูกเท่านั้น การฝึกวิเวกในวันนี้จึงเป็นการเตรียมตัวเพื่อความตายที่ดีที่สุด เมื่อลูกคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวอย่างมีสติแล้ว เมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตของลูกจะไม่ตื่นตระหนก ไม่หวาดกลัว เพราะลูกได้ฝึกฝนให้จิตอยู่กับความสงบและความจริงมาตลอดชีวิตแล้ว ลูกจะสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย และเข้าสู่สุคติภูมิได้อย่างสงบ จงอย่าให้ความโดดเดี่ยวเป็นกำแพงที่ขวางกั้นลูกจากโลก แต่จงให้ความโดดเดี่ยวเป็นประตูที่เปิดไปสู่โลกภายในที่เต็มไปด้วยปัญญาและความสงบสุข ลูกจงใช้บุญใหญ่ที่ลูกมีอยู่แล้วนี้ ในการเดินบนเส้นทางแห่งวิเวกอย่างมั่นคง เพื่อให้ลูกได้พบกับความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดภายนอกอีกต่อไป
วิเวกกับการเจริญสติปัฏฐานสี่ การใช้ความโดดเดี่ยวเป็นเครื่องมือ ลูกรัก การเจริญวิเวกนั้นมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย การอยู่คนเดียวอย่างมีสติ จะช่วยให้ลูกสามารถพิจารณาสติปัฏฐานสี่ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ การพิจารณากาย เมื่อลูกอยู่คนเดียว ลูกจะเห็นอิริยาบถของตัวเองอย่างชัดเจน ลูกจะเห็นว่าร่างกายนี้มีการเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลง มีการหายใจเข้า ออก ลูกจะเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราที่เที่ยงแท้ แต่เป็นเพียงกองของรูปธรรม ที่กำลังดำเนินไปตามเหตุปัจจัย ความโดดเดี่ยวทำให้ลูกมีเวลาเฝ้าดูกายได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ การพิจารณาเวทนา เมื่อลูกอยู่คนเดียว ลูกจะเห็นความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ลูกจะเห็นว่าความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างรวดเร็ว ลูกจะไม่ถูกความรู้สึกเหล่านั้นครอบงำ เพราะลูกได้ฝึกฝนที่จะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ การพิจารณาจิต นี่คือหัวใจสำคัญของการสงัดใจ เมื่อลูกอยู่คนเดียว ลูกจะเห็นสภาพของจิต ว่าเป็นจิตที่มีราคะหรือไม่ มีโทสะหรือไม่ มีโมหะหรือไม่ ลูกจะเห็นว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เหมือนลิงที่กระโดดไปมา การเห็นจิตตามความเป็นจริงนี้ คือปัญญาที่จะนำไปสู่การปล่อยวาง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ การพิจารณาธรรม เมื่อจิตสงบแล้ว ลูกจะสามารถพิจารณาหลักธรรมต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้ง ลูกจะเห็นว่าธรรมะที่ลูกได้ศึกษามานั้น ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎี แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวลูกเองในทุกขณะจิต
วิเวกในฐานะพลังแห่งความสำเร็จ อิทธิบาทสี่ ลูกรัก วิเวกไม่ได้มีประโยชน์แค่ทางธรรมเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อความสำเร็จทางโลกด้วย การอยู่คนเดียวอย่างมีปัญญา จะช่วยให้ลูกสามารถเจริญอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นธรรมะที่นำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ เมื่อลูกอยู่คนเดียว ลูกจะมีเวลาค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกรักและปรารถนาอย่างแท้จริง ลูกจะสามารถแยกแยะได้ว่า ความต้องการใดเป็นของลูกเอง และความต้องการใดเป็นเพียงการถูกสังคมชักจูง
วิริยะ ความเพียร ความโดดเดี่ยวทำให้ลูกมีสมาธิในการทำงาน ลูกจะสามารถจดจ่ออยู่กับเป้าหมายได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก ความเพียรที่เกิดจากวิเวกจึงเป็นความเพียรที่มั่นคงและต่อเนื่อง จิตตะ ความตั้งใจ เมื่อจิตสงบ ลูกจะสามารถตั้งมั่นในสิ่งที่ทำได้อย่างแน่วแน่ ลูกจะสามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างมีสติ ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์หรือคำพูดของผู้อื่น วิมังสา ความไตร่ตรอง วิเวกคือเวลาแห่งการไตร่ตรอง ลูกจะสามารถทบทวนการกระทำของตัวเองได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน เห็นข้อผิดพลาดและนำมาปรับปรุงแก้ไข การไตร่ตรองนี้คือ ปัญญาที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ลูกรัก จงอย่ามองว่าความโดดเดี่ยวเป็นความเหงาอีกต่อไป แต่จงมองว่ามันคือของขวัญที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่ผู้มีบุญอย่างลูก จงใช้ของขวัญชิ้นนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ลูกได้พบกับความสุขที่แท้จริง ทั้งในทางโลกและในทางธรรม